จ้าชื่อ นางอรุณีเพ่งพาน อยู่บ้านเลขที่สองห้าศูนย์ บ้านทอนนาเพิ่นตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีจ้า
แล้วแม่รู้จักโครงการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกนี่ จากองค์กรหรือหน่วยงานไหนคะ
ก็มาจากกันคุณครูกศนเพิ่นมาอบรมจ้า เพิ่นมาเชิญไปอบรมยามใดก็เลยสนใจก็เลยไปอบรมนำเพิ่นก็เลยตั้งอกตั้งใจสานมาจากคุณมาเรื่อยๆจ้า
คุณครูกศนตำบลนี่คือมาจากตำบลไหนคะอำเภอและจังหวัด
ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีจ้า
ความรู้สึกที่แม่ได้เข้ารับการอบรมการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกนี่ แม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจตื่นเต้นจ้าที่ ตั้งใจว่าอยากเฮ็ดมาโดนแล้ว คุณครูเชิญไปก็เลยตั้งอกตั้งใจเฮ็ดมาเรื่อยๆจ้า ได้รับความรู้มาเรื่อยๆอยากเอามาเสริมรายได้ในครอบครัวนี่ล่ะจ้า
แล้วประโยชน์ประโยชน์ที่แม่ได้รับจากการอบรมการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกเนี่ยแม่ได้รับประโยชน์จากส่วนไหนบ้างคะ
ก็ได้ความรู้มาเรื่อยๆมาสานจากที่ได้ขายเล็กๆน้อยๆก็มีหมู่มีพวกขยายไปเรื่อยๆจากทาง Facebook ก็มีหมู่เป็นคุณครูคุณครูก็ส่งไปเรื่อยๆก็ได้ขยายสาขาไปเรื่อยๆจากน้อยๆก็มาแปลกลายเป็นใหญ่ๆล่ะจ้า
แล้วในการขายออนไลน์ ช่องทางไหนบ้างคะ เฟซ ไลน์ เพจ
Facebook นี่ล่ะจ้า คือ Facebook กะ อรุณีเพ่งพานจ้า
แล้วในการขายออนไลน์เนี่ยแม่ได้รับความรู้จากการอบรมจากไหนบ้างคะ
จากคุณครูกศน จากที่ได้เข้ารับการอบรมจากคุณครูกศนอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีแล้ว แม่ก็เริ่มจากช่องทางการขาย จากที่ได้ขายอยู่นำบ้านจากหันแล้วแม่ก็มาตั้งเพจตั้งเฟซบุ๊กขึ้นมา ก็เลยเริ่มมีเพื่อนเยอะมีหมู่ในเฟซบุ๊กหลายๆเขาเจ้าก็ทักมาถามแม่ว่าขายจั่งใด จากที่รายได้น้อยๆก็เป็นรายได้เยอะมากเพิ่มขึ้น สามารถมาเสริมรายได้ในครอบครัวเป็นอาชีพเสริมได้จ้า